โน้ตบุ๊กของฮาเดส มีระบบป้องกันที่ซับซ้อนมากแม้แต่ด็อกเตอร์ครามยังถอดรหัสมันไม่ได้ รหัสปลดล็อกโน้ตบุ๊กของฮาเดส เป็นรหัสเดียวกัน กับรหัสที่ปลดล็อกคอมพิวเตอร์ที่โต๊ะทำงานของสารวัตรภากร
สารวัตรภากร คุณมีอะไรจะพูดไหม
ที่ผมใช้รหัสเดียวกันกับฮาเดส เรื่องจริงครับ ฮาเดสหรือพิรวัตรเนี่ยเราเรียนโรงเรียนในร้อยด้วยกัน เราสองคนก็ เหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับ
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อความซื่อสัตย์สุจริตและยึดศีลธรรมและยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจเป็นหลักประจำใจ
เฮ้ยอยู่เฮ้ยไปไป ไปก่อน มึงคอยหน่อยไปเอาไปก่อนไป ครูครับ
ครับ
คือพวกเรา อยากเรียนเรื่องอาชญากรรมไซเบอร์ครับครู
อยากจะเรียนรู้อาชญากรรมไซเบอร์
ครับ
แล้วเราจะเรียนรู้ไปทำไม
คือเรารู้ว่าครูเก่งด้านนี้ครับและอยากจะเรียนรู้จากครูครับแล้วผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีประโยชน์ต่อวงการตำรวจครับ
ใช่ครับ
แล้วแบบนี้เนี่ย เราคิดว่าเราจะเริ่มต้นด้วยอะไรก่อนล่ะ
แฮกครับ
ฮะแฮกเลยเหรอ คิดหนักนะ เราจะเอาไปใช้ทางที่ผิดหรือเปล่า
ไม่ครับเอาไปช่วยคนครับ
อืมเอาไงดี ถ้าเราตั้งใจอ่ะมาดูกันว่าวิธีการแฮกเบื้องต้นเป็นยังไงครูกำลังเริ่มอยู่พอดีเลย
ครับ
เรามาดูคำสั่งกันก่อน คำสั่งมันมีอะไรบ้างอันดับแรกคำสั่งอย่างง่ายเราต้องรู้ก่อนว่าในองค์ประกอบของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเราเนี่ยมันประกอบด้วยไฟล์หรือข้อมูลอะไรบ้าง
ครับ
คำสั่งแรก อ่ะเรามาดูกันว่าเราจะแฮกเบื้องต้นทำยังไงสมมุติโจทย์อย่างง่ายเราอยากจะสั่งปิดเครื่องคอมเครื่องอื่นเครื่องเพื่อนเครื่องเราของ พีรวัตรแบบเนี้ย
ครับ
เรามาดูก่อนเครื่องคอมเราเนี่ยหมายเลข ไอ พี address คือลงท้ายด้วยอะไรครับ
หนึ่งสามศูนย์ครับ
อ่ะแล้วของเราล่ะ
หนึ่งสามหนึ่งครับ
อ่ะ
เฮ้ย ไอพี มึงปิดคอมกูเหรอ มึงทำได้เหรอ
มึงช้าเองสมองมึงไม่ทันกูแล้ว
มึงสอนกูหน่อย เดี๋ยวกูเปิด เราฝึกยุทธวิธีการรบด้วยกัน และเพื่อจะเข้าหน่วยอาชญากรรมไซเบอร์ เราอ่านหนังสือเล่มเดียวกัน ฝึกแฮกด้วยกัน ฝึกเขียนโค้ดด้วยกัน มันก็เลยเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะมีวิธีการทำงานในแบบเดียวกัน
แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะครับ ถ้าคุณสนิทแล้วก็รู้ใจกับมันขนาดนี้ ทำไมคุณถึงจับมันไม่ได้ตอนที่มันเป็นแฮกเกอร์ปล่อยให้มันรอดตัวได้นานขนาดนี้เพื่อ
ก็ตั้งแต่เขาออกจากโรงเรียนนายร้อยไป เขาก็ขาดการติดต่อหายตัวไปเลย ส่วนผมก็ปฏิบัติหน้าที่ยุ่งมาก จนเกือบลืมเรื่องที่เคยเรียนมาหมดแล้ว เพิ่งจะเอาโค้ดเก่าๆมาปัดฝุ่นศึกษาช่วงพักรักษาตัวหนึ่งปีครับ
นี่มึงยังจะแทงเหรอ
ระวังคำพูดหน่อย
ผมศึกษาวิธีการของฮาเดส พบว่าหลายครั้ง เขาใช้วิธีผิดกฎหมายเพื่อจับคนร้าย ผมก็เลยลองใช้วิธีเดียวกันกับฮาเดสบ้างเพื่อช่วยโรงไฟฟ้า จะให้ผมนั่งเฉยๆดูมันปวดกรุงเทพเหรอผมทำไม่ได้อะ แต่ผมก็ได้เรียนรู้นะ ว่าการที่จะแหกกฎบ้าง เพื่อจับคนผิดมาลงโทษให้ได้ มันก็ควรทำปะ
ตรรกะวิบัติ มันเป็นความคิดของพวกอาชญากร ก็คิดกันแบบนี้ไงโลกมันถึงได้วุ่นวาย
เอาล่ะ เราได้ฟังคำชี้แจงมาพอประมาณแล้ว เราจะสอบสวนสารวัตรภากรต่อไปไหม
พี่ครับขออนุญาตครับ ครับท่าน ครับ ครับท่าน ได้ครับ ท่านผบตรโทรมาบอกว่าการกู้วิกฤตโรงไฟฟ้าที่ผ่านมาไว้ได้นั้น ถือเป็นความดีความชอบครับ ท่านก็เลยคิดว่าเราควรจะจัดพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณ ด้านการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ให้กับสารวัตรภากรครับ
เดี๋ยวนะครับพี่ เรายังสอบสวนสารวัตรภากร
เรามีเรื่องอื่นต้องทำอีกเยอะนะ อย่ามาจ้องจับผิดกันเลยดีกว่า ขอให้ยุติ แล้วก็แยกย้ายกันทำงาน
แต่ผม
พอ
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที